ฟังเพลงน้องอยู่ตลอดวันนั้นก็ดีใจที่ได้มีโอกาสร่วมร้องเพลงอ้อมกอดเขมราชกับน้องนะครับก็ดีใจครับดีใจที่แฟนๆก็ให้การตอบรับค่อนข้างดีครับน้องเป็นคนเสียงดีมากแล้วก็มีเสน่ห์ฟังแล้วไม่เบื่อนะเราก็ได้เป็น FC น้องเขาอีกคนหนึ่ง <laughs> ถ้ามีโอกาสอยากจะให้มาร้องด้วยกันอยู่นะ ครับ
กราบขอพรเจ้าปู่ตาผูกแขนคอ มือ กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแสน สาธุเด้อ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแหงเบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา เหมือนใจฮักต้องมนฟ้าโดนบันดาลให้ได้มาพบศบตา
ฮักจริงบ่เอาเล่นฮักตั้งแต่เห็นหน้าหวังวิวาห์ข้ามโขง
ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ
ฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออายเด้อ
ทำไมเพลงนี้เพราะจังเลย
อ๋อ
เมโลดี้ทำนองเพราะมากคนร้องเพราะมากหนูก็เลยเข้าไปดู
เออ เออ
MV
อ๋อ MV ปรากฏนักร้องหน้าตาหล่อด้วย
อุ๊ย นักร้องทำไมหล่อจังเลย อันนี้คือเรื่องจริงคืออยากมีวาสนาเป็นนางเอก MV ให้เพื่อนแท้เนาะ
มุย
หนูก็ได้ใจอยู่ค่ะ
โอ้ยตายตายตาย
มื้อนี้แบบเหมือนบ่คิดบ่ฝันว่าสิมาได้มาร้องเพลงกับพี่เต๋า
ติดตามเฝ้าดูหน้าจอช่องวันดูความสำเร็จของน้องทุกๆวันตลอดนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสมาสร้างผลงานร่วมกันในเพลงนี้เนาะครับขอบคุณหลายๆครับ
อืม อืม
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะอย่าลืมนะคะ อยากให้พี่เต๋ามีหลายๆเพลงของหนูที่หนูร้องไปอยู่ใน playlist ในใจของพี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
เคมีก็น่ารักดีนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งรายการที่เราได้มีโอกาสติดตามแล้วก็เป็น FC นะครับแล้วก็ได้ฟังเพลงน้องอยู่ตลอดนะครับแล้วก็วันนั้นก็ดีใจที่ได้มีโอกาสร่วมร้องเพลงอ้อมกอดเขมราชกับน้องนะครับดีใจมากครับแล้วก็หายเหนื่อยนะครับเพราะว่าเห็นแฟนๆเข้าไปกดไลค์กดแชร์ใน Facebook Fanpage ผมเนี่ยก็คนดูเป็นล้านแล้วนะครับแล้วก็ในช่องของ TikTok ช่องวันคนก็ดูเป็น2ล้านกว่าแล้วอ่ะก็ดีใจครับดีใจที่แฟนๆก็ให้การตอบรับค่อนข้างดีครับ
เต๋าเขาได้บอกเราไหม
ไม่รู้เลยเขาก็ขอบคุณนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าน้องเขาก็ต้องทำงานอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกันแต่ว่าเราก็ ติดตามทางโซเชียลนะครับเมื่อวานนี้ผมไลฟ์ใน TikTok น้องก็เข้ามาดูแล้วก็เข้ามากดหัวใจเข้ามาเขาเรียกว่าให้ของขวัญใน TikTok ด้วยครับก็ เป็นอะไรที่น่ารักครับแล้วก็คุยกันแค่ในโซเชียลครับ
ในฐานะที่เราแบบติด ตามน้องเป็นเหมือน FC เรารู้สึกเห็นอะไรในตัวเด็กคนนี้ครับ
น้องมีพรสวรรค์ครับและน้องมีพรแสวงน้องมีความสามารถในด้านของน้ำเสียงนะครับน้องเป็นคนเสียงดีมากแล้วก็มีเสน่ห์ฟังได้เรื่อยๆฟังแล้วไม่เบื่อนะเราก็ได้เป็น FC น้องเขาอีกคนหนึ่ง
อืม
<laughs> ใช่
เออถ้ามีโอกาสตามงตามงานอยากจะร้องคู่กันอีกไหมเต๋า
โอ้ยินดีนะยินดีแล้วก็อยากจะร้องคู่กับน้องเนาะถ้ามีโอกาสถ้าแบบในอนาคตเนาะถ้าไม่แน่ถ้าเผื่อเวลาตรงกันหรือว่าน้องว่างน้องรับงานก็
อืม
อยากจะให้มาร้องด้วยกันอยู่นะเออครับครับ
อืม
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.